สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุขุสุขคนเด้อมากิน ผัดผักบุ้งผัดพริกแกงจ้ะ ผัดพริกแกงผักบุ้งจ้าเห็นบ่น่ะ อันนี้ก็เป็นปลาดุกเมื่อเช้านี่ มาเด้อเพื่อนๆ ข้าวไรเบอรี่ ข้าวไรเบอรี่คือเก่าอันนี้เป็นปลาดุก ปลาดุกที่กินเหลือเมื่อเช้านี่จ้ะ ลูกสาวก็ว่าบ่ให้กิน มันเป็นไอ้ ไขมันหลาย มันเป็นไขมันดีอยู่ดอกแต่ว่าอัน มันบ่สมควรคนที่เป็นไขมันกินไหมพี่น้อง ลูกสาวเพิ่นว่านะ ผัดผักบุ้ง มันไก่ไป มาไก่แบบไก่เนี่ยเพิ่นก็ว่าไก่ ผัดผักบุ้งใส่พริกแกง โปรตีนจากไอ้นี่เอาปลาดุกมาไว้ตรงนี้ เข้าไว้ตรงนี้ <laughs> ป่ามันเหลือมาเศร้าดิพี่น้อง ก็ต้องเอาเขากล่องดอกเนาะ กินข้าวอันนี้พอ เนี่ยผักบุ้งนาจ้ะพี่น้อง ผักบุ้งนาใส่พริกแกง ผมจะผ่ามาเสร็จ กินแล้วบ่ได้เก็บว่าพร้อมนะพี่น้องคน ผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแก้วตาพากิน Channel หน่อยเด้อพี่น้อง รีบเว้าก่อนพี่น้องเดี๋ยวเผื่อคลิปมันตัด มีผักบุ้งมีผักคะน้า ผัดรวมเลย บำรุงสายตา สายตาฝ้าฟาง ข่อยเว้นหัวเลยพี่น้องเนี่ยข่อยกินอัน พอกินมันปิ้ง มันปิ้งที่เพิ่นใส่บักพร้าวอ่ะ อันนี้เป็นเต้าหู้ขาว คันผู้ใดชอบคลิปผัดผักบุ้งใส่เต้าหู้ขาวก็ ผัดพริกแกง ใส่ผักบุ้งใส่เต้าหู้ขาว เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ปลา พอกินเหลือก็มาเช่า แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ช่วยกดไลค์ ช่วยกดแชร์กดไลค์ให้แหน่เด้อจ้ะ ช่วยกดแชร์กดไลค์ให้ช่องแก้วตาพากิน Channel แหน่เด้อพี่น้อง สิจะเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเด้อจ้า ฮักทุกผู้ทุกคนเด้อที่เข้ามาเบิ่ง เป็นกำลังใจให้ผู้เฒ่าแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เหลือโตนแหน่เด้อจ้า ความมานะอยู่ตรงไหน ความสำเร็จต้องอยู่ตรงนั้นนะพี่น้องเนาะ